สวัสดีครับ ผม sakonpat sangchai นะครับ ID 54522201020 ครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องของการ มอดูเลต นะครับเรามาเริ่มต้นเลยนะครับ การแปลงสัญญาณหรือ Signal Modulation นะครับ เมื่อต้องการจะส่งสัญญาณเสียงหรือข้อมูลผ่านช่องทางการสื่อสารนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยพลังงานไฟฟ้าช่วยพาสัญญาณเหล่านั้นเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งขบวนการหรือขั้นตอนในการเพิ่มพลังงานไฟฟ้าดังกล่าวเรียกว่าการ มอดูเลต นะครับหรือการกล่ำสัญญาณที่เป็นพลังงานไฟฟ้าซึ่งมีค่าความถี่สูงและคงที่รวมทั้งมีขนาดสูงด้วยนั้นเราเรียกว่าสัญญาณคลื่นพาหะครับดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการแปลงสัญญาณหรือการมอดูเลตคือเทคนิคการพาสัญญาณที่ต้องการส่งเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางผ่านตัวกลางการสื่อสาร สัญญาณที่เป็นตัวพาสัญญาณข้อมูลไปเรียกว่าคลื่นพาหะครับ อุปกรณ์สำหรับ modulation อุปกรณ์สำหรับการมอดูเลตสัญญาณนะครับจะสร้างสัญญาณคลื่นพาหะและรวมเข้ากับสัญญาณข้อมูลเพื่อให้สัญญาณมีความแรงพอที่จะส่งผ่านสื่อกลางไปยังอีกจุดหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปได้และเมื่อถึงปลายทางก็จะมีอุปกรณ์ซึ่งทำหน้าที่แยกสัญญาณคลื่นพาหะออกให้เหลือเพียงสัญญาณข้อมูลเราเรียกวิธีการแยกสัญญาณนี้ว่าการดีมอดูเลตนะครับ วิธีการพื้นฐานในการแปลงสัญญาณอนาล็อกเพื่อส่งผ่านไปในช่องทาง สื่อสารอนาล็อกนั้นโดยทั่วไปมี 3 วิธีได้แก่1นะครับการมอดูเลตทางขนานหรือ AM นะครับสัญญาณคลื่นปกติจะมีความสูงของคลื่นเรียกว่า height หรือ amplitude นะครับ amplitude คงที่นะครับ ความสูงทั้งด้านบนและด้านล่างของเส้นแนวระนาบจะต้องมีค่าเท่ากันพอดีนะครับการแปลงสัญญาณทางขนานหรือเรียกว่า แบบ AM นี้ใช้วิธีการแปลงขนาดความสูงของคลื่นให้แตกต่างไปจากเดิมเพื่อใช้แทนความหมายข้อมูล0ถึง1ตามที่ต้องการนะครับ การแปลงคลื่นวิธีนี้เป็นวิธีการเดียวกันกับที่ใช้ในการส่งสัญญาณวิทยุ AM นะครับจึงมีข้อดีข้อเสียในลักษณะเดียวกันก็คือเป็นสัญญาณที่ถูกรบกวนได้ง่ายเช่นพายุฝนทั่วไปสามารถทำให้สัญญาณ AM เสียหายได้คือผู้รับฟังวิทยุจะรับฟังเสียงวิทยุได้ไม่ชัดเจนในช่วงนั้นโดยเฉพาะในขณะที่เกิดฟ้าผ่าสัญญาณเสียงในบริเวณใกล้เคียง จะขาดหายไปเลยปัญหาดังกล่าวยิ่งจะสร้างความเสียหายมากขึ้นในการสื่อสารข้อมูลเนื่องจากสัญญาณรบกวนอาจทำให้สัญญาณที่ส่งออกมาเสียหายคือไม่ทราบว่าเป็นบิต0หรือ1จึงจำเป็นต้องมีวิธีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่ได้รับมาด้วยนะครับ 2. การมอดูเลตทางความถี่หรือ FM นะครับเทคนิคการมอดูเลตทางความถี่หรือเรียกว่า FM นั้นเป็นการเปลี่ยนค่าความถี่คลื่นซึ่ง คือจำนวนลูกคลื่นต่อ 1 หน่วยเวลานะครับเพื่อใช้แทนข้อมูลครับเวลาที่ใช้สำหรับการส่งสัญญาณแต่ละบิตเป็น 1 หน่วย การส่งข้อมูลบิต 0 จะมีลูกคลื่นจำนวน 1 ลูกใน 1 หน่วยเวลานะครับส่วนการส่งบิต 1 จะมีลูกคลื่นจำนวน 2 ลูกใน 1 หน่วยเวลา การเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้เมื่อเทียบกับสัญญาณเสียงแล้วความถี่หรือจำนวนลูกคลื่นต่อ 1 หน่วยเวลามากขึ้น เวลา 1 หน่วยที่มาก1หน่วยเวลาที่มากขึ้น จะหมายถึงระดับเสียงที่สูงขึ้นดังนั้นสัญญาณที่ใช้แทนบิต 1 จะมีระดับเสียงสูงกว่าสัญญาณที่ใช้แทนบิต 0 การเปลี่ยนแปลงสัญญาณแบบนี้เป็นวิธีการที่ใช้ในการส่งสัญญาณวิทยุ FM นะครับสัญญาณเสียงสนทนาที่เกิดขึ้นในระบบเซลลูลาร์แบบ AMPS นะครับ การส่งสัญญาณระบบ FM มีความทนทานต่อการรบกวนจากภายนอกได้ดีกว่าระบบ AM เช่นในระหว่างที่เกิดพายุฝนสัญญาณแบบ FM จะถูกรบกวนน้อยมากหรือไม่ถูกรบกวนเลยดังนั้นเมื่อนำมาใช้ส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำให้โอกาสที่จะเกิดข้อมูลผิดพลาด ลดลงไปด้วยครับวิธีการตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลจึงไม่จำเป็นต้องมีความซับซ้อนมากนักเมื่อเทียบกับการใช้สัญญาณ FM นะครับ 3นะครับการมอดูเลตทางเฟสนะครับหรือ PM ครับการแปลงสัญญาณทางเฟสหรือแบบ PM เป็นวิธีการที่ซับซ้อนมากที่สุดนะครับวิธีการนี้อาศัยการเปลี่ยนแปลงทางเฟสนะครับเป็นตัวบอกการสลับความหมายของข้อมูลนั่นคือสมมุติว่ากำลังส่งบิต0อยู่เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเฟสก็จะหมายถึงบิตต่อไปเป็นบิต1ลักษณะของสัญญาณสำหรับทั้งบิต0หรือบิต1จึงไม่มีรูปแบบที่คงที่เหมือนกับ2วิธีแรกคำว่าการเปลี่ยนแปลง เฟสหมายความว่าสัญญาณของคลื่นลูกของลูกคลื่นปกติจะเริ่มจากเส้นแนวระนาบขึ้นไปคือจะเริ่มจาก0องศาไป เป็นค่าบวก90องศาย้อนกลับมาที่180องศาและเปลี่ยนไปเป็นค่าลบ270องศาและวนกลับมาที่0องศาอย่างเดิมถ้าบิตต่อไปเป็นบิตเดิมเช่นบิต0ตามด้วยบิต0หรือบิต1ตามด้วยบิต1คลื่นลูกต่อไปก็จะเกิดขึ้นต่อเนื่องจากคลื่นลูกแรกตามปกติแต่ถ้าบิตต่อไป ไม่ใช่บิตเดิมคือบิต0ตามมาด้วยบิต1หรือบิต1ตามมาด้วยบิต0นะคลื่นลูกต่อไปแทนที่จะขึ้นเป็นค่าบวกก็จะกลับ <coughs> ลดลงเป็นค่าลบก่อนจากนั้นกลับไปเป็นค่า0เพื่อเพิ่มเป็นค่าบวกและกลับมาที่0เป็นการครบวงจรนะครับ <coughs> การเปรียบเทียบค่าแรงดัน ไฟฟ้าของสัญญาณลูกคลื่นกับจำนวนองศารอบจุดจุดหนึ่งครับสามารถอธิบายดังนี้ครับ ลูกคลื่น ปกติเริ่มต้นจากแรงดันไฟฟ้าขนาด0โวลต์หรือเริ่มองศาที่0จากนั้นค่อยๆเพิ่มแรงดันขึ้นไปทางค่าบวกจนถึง จุดสูงสุดนะครับคือการเพิ่มจำนวนองศาขึ้นไปจนถึงตำแหน่งที่90องศาค่าแรงดันไฟฟ้าจะค่อยๆลดลงไปในขณะที่จำนวนองศาจะยังคงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อค่าแรงดันไฟฟ้ากลับมาที่0โวลต์ก็จะตรงกับตำแหน่ง180องศาต่อมาแรงดันไฟฟ้าจะเริ่มลดน้อยลง <coughs> จะเริ่มลดน้อยกว่า 0 ลงไปจนถึงจุดต่ำสุด ตรงกับตำแหน่ง 270 องศา และในขั้นตอนสุดท้ายแรงดันไฟฟ้าค่อยๆ เพิ่มกลับขึ้นมาที่ 0 โวลต์อย่างเดิม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ 360 องศานะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงองศาที่เกิดขึ้นคือ 0 องศาไป 90 องศาไป 180 องศาไป 270 องศา และไป 360 องศาตามลำดับนะครับ ต่อไปการเปลี่ยนแปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ <coughs> Digital to Analog หรือ DA นะครับ ในปัจจุบัน การส่งสัญญาณข้อมูลดิจิตอลผ่านช่องทางการสื่อสารแบบอนาล็อกที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ได้แก่การส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ผ่านทางเครือข่ายโทรศัพท์สาธารณะหรือเครือข่ายโทรศัพท์ถูกเครือข่ายสาธารณะ เครือข่ายโทรศัพท์ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้การสลับสวิตช์และส่งสัญญาณอนาล็อก ซึ่งเป็นย่านความถี่เสียงหรือประมาณ 300 ถึง 3,400 เฮิรตซ์นะครับ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณดิจิตอลให้เป็นสัญญาณอนาล็อกย่านความถี่เสียง เราเรียกว่าโมเด็มนะครับ สำหรับเทคนิคการแปลงสัญญาณข้อมูลดิจิตอลให้เป็นอนาล็อกมีดังนี้นะครับ การมอดูเลตเชิงเลขทางแอมพลิจูดนะครับ หรือ ASK นะครับ การมอดูเลตวิธีนี้ความถี่ของคลื่นพาหะซึ่งทำหน้าที่นำสัญญาณแบบอนาล็อกผ่านตัวกลางสื่อสารนั้น จะคงที่ลักษณะของสัญญาณที่มอดูเลตนั้นเมื่อค่าของบิตของสัญญาณข้อมูลดิจิตอลมีค่าเป็น 1 ขนาดของคลื่นพาหะก็จะสูงกว่าตอนปกติ และบิตมีค่าเป็น 0 ขนาดของคลื่นพาหะจะตกลงกว่าปกติ การมอดูเลตแบบ ASK นะครับมัก จะไม่ค่อยได้รับความนิยมเพราะจะถูกรบกวนจากสัญญาณอื่นได้ง่ายนะครับ ต่อไปการมอดูเลตเชิงเลขทางความถี่นะครับ FSK นะครับในการมอดูเลตแบบ FSK ขนาดของคลื่นพาหะจะไม่เปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงคือความถี่ของคลื่นพาหะเมื่อบิตมีค่าเป็น 1 ความถี่ของคลื่นพาหะจะสูงกว่าตอนปกติ และเมื่อบิตมีค่า เป็น 0 ความถี่ของคลื่นพาหะจะสูงกว่าตอนปกติ และเมื่อบิตมีค่าเป็น 0 ความถี่ของคลื่นพาหะก็จะต่ำกว่าปกตินะครับ ต่อไปเป็นการมอดูเลตเชิงเลขทางเฟสนะครับ PSK นะครับ หลักการของวิธี PSK นะครับ ค่าของ ขนาดและความถี่ของคลื่นพาหะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ที่จะเปลี่ยนแปลงคือเฟสของสัญญาณกล่าวคือ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสภาวะของบิตจาก 1 ไปเป็น 0 หรือเปลี่ยนจาก 0 ไปเป็น 1 เฟสของคลื่นจะเปลี่ยน ไป 180 องศาด้วยนะครับ ในการโมดูเลตทั้ง 3 แบบที่กล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้นะครับ วิธีการแบบ PSK จะมีสัญญาณรบกวนเกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับ ได้สัญญาณที่มีค่าคุณสมบัติที่ดีที่สุด แต่วงจรการทำงานจะซับซ้อนกว่าและราคาอุปกรณ์ก็แพงกว่า โดยปกติจะนำ PSK มาใช้กับโมเด็มที่มีความเร็วสูง ไปความเร็วปานกลางครับ เช่น 2,400 หรือ 4,800 bps นะครับ การมอดูเลตอีกวิธีหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกับ PSK คือการมอดูเลตแบบ DPSK นะครับ ซึ่งจะกำหนดให้เฟสเลื่อนไป 180 องศาทุกครั้งที่มีข้อมูลเป็น 1 นะครับ แม้เป็น 1 ที่ติดกันก็ตาม แต่ถ้าเป็น 0 ก็จะไม่เลื่อนเฟสนะครับ การมอดูเลตเชิงเลขทางขนาดและเฟสนะครับ QAM นะครับ การแปลงสัญญาณแบบ QAM เป็นการปรับปรุงวิธีการ ส่งสัญญาณโดยการเปลี่ยนทั้งเฟสและความสูงของคลื่นนะครับ โดยกำหนดให้ขนาดของสัญญาณแบ่งออกเป็น 2 ระดับ คือสูงและต่ำครับ และกำหนดการแบ่งเฟสออกเป็น 4 เฟสนะครับ และ 8 เฟส เช่นเดียวกับการมอดูเลตแบบ PM ครับ ดังนั้นการส่งข้อมูลแบบแบ่ง 4 เฟสจึงสามารถ จะกระทำได้คือ2คูณ4เท่ากับ 8 รูปแบบนะครับ ซึ่งสามารถกำหนดข้อมูลเป็นเลขฐาน 2 ได้ทีละ 3 บิตครับ แต่หากแบ่งเฟสเป็น3เป็น 8 เฟสก็จะกระทำได้ทั้งหมด2คูณ8ก็จะเป็น 16 รูปแบบนะครับ ซึ่งสามารถกำหนดเป็นเลขฐาน 2 ได้ทีละ 4 บิตครับ การมอดูเลตแบบ TCM นะครับ การมอดูเลตแบบ TCM เป็นเทคนิคที่เพิ่มประสิทธิภาพการส่งข้อมูลด้วยการมอดูเลตแบบ QAM ครับ ให้เร็วและมีความถูกต้องยิ่งขึ้นครับ ด้วยการเพิ่มจำนวนบิตเข้าไปในข้อมูลอีก 1 บิต เพื่อเป็นบิตสำหรับการตรวจสอบแก้ไขความผิดพลาดของข้อมูล และใช้วิธีการบีบอัดข้อมูลด้วยอัตราส่วน 1.3 ต่อ 1 2 ต่อ 1 3.5 ต่อ 1 และ 4 ต่อ 1 เพื่อให้สามารถส่งข้อมูลได้มากขึ้นในเวลาเท่าเดิมนะครับทำให้วิธีการมอดูเลตแบบ TCM นิยมนำมาใช้กับโมเด็มความเร็วสูงตั้งแต่ 9,600 ถึง 57,600 bps นะครับ เพราะที่ความเร็วสูงจะมีโอกาสส่งข้อมูลผิดพลาดสูงด้วยเช่นกันครับ การแปลงสัญญาณ อนาล็อกเป็นสัญญาณดิจิตอลครับ ในกรณี ถ้าระบบเครือข่ายของเราเป็นแบบดิจิตอลคือสามารถส่งผ่านสัญญาณดิจิตอล สู่ช่องทางสื่อสารดิจิตอลได้โดยตรง เช่นการส่งไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์นะครับ ดิจิตอล สาธารณะ เราสามารถส่งสัญญาณดิจิตอลที่ออกจากคอมพิวเตอร์ส่งสู่เครือข่ายได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านโมเด็ม และในทำนองเดียวกันเราสามารถจะส่งสัญญาณอนาล็อกผ่านเข้าไปในระบบเครือข่ายดิจิตอลได้โดยการเปลี่ยนแปลงสัญญาณอนาล็อกให้เป็นสัญญาณดิจิตอลเสียก่อนนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ที่ทำงานตรงกันข้ามกับโมเด็มคือ โคเดคนะครับ <coughs> เทคนิคการเปลี่ยนแปลงสัญญาณอนาล็อกเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับ การมอดูเลตทางแอมพลิจูดของ Pulse นะครับ หรือ PAM เป็นการใช้รูปคลื่นของสัญญาณอนาล็อกมาแปลงเป็นข้อมูลดิจิตอล โดยการวัดความสูงของลูกคลื่นจากหลายตำแหน่งเรียกว่าวิธี sampling นะครับ โดยจะสุ่มตัวอย่างเป็น 2 เท่าของความถี่สูงสุดของสัญญาณที่ใช้เนื่องจากเสียงสนทนามีความถี่สูงสุด 4,000 เฮิรตซ์ดังนั้นค่าความถี่ของการ sampling จึงเท่ากับ 8,000 ครั้งต่อวินาที แล้วจึงสร้างสัญญาณดิจิตอลจากความสูงที่วัดได้ วิธีนี้เป็นเทคนิคแบบแรกที่ใช้ในการแปลงเสียงสนทนาให้เป็นข้อมูลดิจิตอลครับ การมอดูเลตแบบรหัส Pulse หรือ PCM นะครับ เนื่องจากการส่งข้อมูลสัญญาณอนาล็อกบนสายดิจิตอลที่นิยมใช้ก็คือ Pulse Code Modulation นะครับ หรือ PCM เพราะแม่นยำและมีความผิดพลาดต่ำ หลักการทำงานมีดังนี้ครับ 1. การสุ่มตัวอย่าง 2. การแบ่งย่านแอมพลิจูดออกเป็นระดับต่างๆ 3. การเข้ารหัสนะครับ
ครับสำหรับ
ในเรื่องของการมอดูเลตนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ